หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท มันก็ได้ประสบการณ์ด้วยได้เงินด้วย แล้วทำเรื่องมาออสเตรเลียเนี่ยคือ สอง ปีแล้วนะคะก็ไม่ได้แบบว่าเชื่อใจใครง่ายๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suaypring Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ topic ที่สัญญากับทุกคนไว้ว่าจะมาแชร์ให้ฟังก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็จริงๆยังมีอีกหลายเรื่องนะคะ เรื่องเอกสารในการเดินทาง ขั้นตอนในการที่จะมาที่ออสเตรเลียทำยังไงบ้าง เดี๋ยวรีบทำมาให้ทุกคนดูนะคะ พูดถึงค่าใช้จ่ายนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยเราเลือกเมืองก่อนใช่ไหม พอเราเลือกเมืองเราก็จะเข้าไปดูที่เรียน ศึกษาก่อนว่าเราจะเลือกเมืองไหน เรียนที่ไหน location เป็นยังไง สถานที่รอบๆเป็นยังไง เราก็คือลองเข้าไปเดินใน Google Map อะมันจะปรับให้เป็นวิวใช่ปะแล้วเราก็แบบไปเดินดูรอบๆแถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ย ค่าใช้จ่ายเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือค่าเรียน ตอนที่เราตัดสินใจว่าเราจะมาต่างประเทศเนี่ย ดูก่อนว่าเราจะมาประเทศอะไร เลือกวิธีที่จะมาด้วยวีซ่าแบบไหนนะคะพอยของเราที่จะมาต่างประเทศเนี่ยเพื่ออะไรนะคะ อย่างของเราเนี่ยเราตั้งใจที่จะมาเรียนภาษา แล้วก็ที่นี่ออสเตรเลียสามารถทำงานได้ด้วย โอเค มันก็ได้ประสบการณ์ด้วยได้เงินด้วย แล้วก็ได้เรียนภาษาด้วย แต่ทุกคนต้องยอมรับนะว่ามันจะหนักนิดนึง เพราะว่าเวลาชีวิตได้หนึ่งวันเนี่ย คุณก็ต้อง manage ตัวเองทุกอย่างเลย แล้วก็ต้องพยายามทำทุกอย่างนะคะ เรื่องแรกคือค่าเรียน เมื่อเรารู้ว่าเราจะเรียนที่ไหน บรรยากาศเป็นยังไง เข้าไปทำการบ้านก่อนด้วยตัวเอง ก่อนที่เราจะปรึกษาเอเจนซี่นะคะ พอเราหามาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอามาปรึกษากับเอเจนซี่ที่เราตัดสินใจเลือกว่าเราจะเลือกเอเจนซี่ที่ไหน เราก็เลือกเป็นเอเจนซี่ของพี่โป้งกับพี่เอพิวที่เคยทำเรื่องให้เรานะคะ เมื่อ สอง ปีที่แล้ว เราทำเรื่องมาออสเตรเลียเนี่ยคือ สอง ปีแล้วนะคะ ก่อนที่จะได้เดินทาง ก่อนที่มี dead air ไปในช่วงโควิดเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นให้ว่าเอเจนซี่เป็นเอเจนซี่ของอะไร ที่เรียนตอนแรกเราเลือกชาร์ตัน ก็จะเป็นค่าเรียนอยู่ที่บวกค่าพี่พีเอเจนแล้วก็อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท อ๋อในนั้นมันจะมีค่าประกันด้วยนะทุกคนในแสนแปดของเรามีค่าประกันสุขภาพที่ต้องบังคับให้ทำอยู่แล้วถ้าเราเดินทางต่างประเทศนะคะ ตรงนี้มันจะไม่เท่ากันนะทุกคน ตีไว้ว่าประมาณ เพราะว่าตัวเลขมันจะมีขึ้นมีลงขึ้นอยู่กับค่าเงินในแต่ละช่วงเวลานั้นๆ ต่อไปก็จะเป็นค่าตรวจสุขภาพนะคะ เราไปตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ค่าตรวจสุขภาพก็จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะคะ โอเค ต่อไปค่าสแกนนิ้ว ตรวจสุขภาพเสร็จแล้ว เราส่งเอกสารเสร็จแล้ว เราก็ต้องไปสแกนนิ้วที่ วี เอฟ เอส นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าจำไม่ผิด ประมาณ ค่าตรวจโควิด พี ซี อาร์ หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งตอนนี้ไม่น่าจะต้องตรวจแล้ว เพราะเป็นผลของ พี ซี อาร์ พี ซี อาร์ ผล เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เพราะว่าเราเดินทางแล้วเราก็ต้องมีการ transfer ที่สิงคโปร์ถึง หนึ่ง วัน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้ พี ซี อาร์ เพราะว่าถ้าใช้ เอ ที เค เนี่ยมันอยู่ได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบิน ถ้าใครที่วีซ่าผ่านเร็วแล้วมีโอกาสที่จะจองตั๋วเครื่องบินแบบไม่เร่งด่วนเนี่ย มันก็อาจจะถูกหน่อย อย่างของเราจองเร็ว แต่ว่าเราเลือกแบบ transfer ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือต้องไปรอสิงคโปร์หนึ่งวัน มันก็เลยอยู่ใน rate ที่ หมื่นห้าพัน ถ้าถ้าวันนั้นเราจองแบบว่าบินเร็วๆ prime time เหมือนคนอื่นก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งเราก็เลยเลือกที่จะยอมไป transfer ที่สิงคโปร์หนึ่งวัน เพราะว่ามันเป็นวันหยุดไม่ชนกับวันเรียนพอดีตอนนั้นเราเรียนแล้ว แล้วก็ Pocket Money ที่แลกเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ประมาณนี้ rate เงินของเราตอนนั้นอยู่ประมาณที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็จะแลกมาอยู่ที่ประมาณ พันสามร้อย กว่าเหรียญนะคะ ต่อมาก็เป็น Mastercard อันนี้ทุกคนอาจจะทำหรืออาจจะไม่ทำ แต่ปกติอยู่ที่ไทยอะเราไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม เราก็ไม่มี เราทำเป็นของกสิกรมา ก็จะเป็น YouTrip Card นะคะ เป็น Mastercard แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันในมือถือได้เลย มันจะลิงก์กับบัญชีธนาคารของเรา แล้วเราก็สามารถโอนเงินภายในบัญชี เข้ามา top up ใน Mastercard ของเรานะคะ เพื่อที่จะใช้ระหว่างที่เราเดินทางได้ในประเทศที่เขา cover ชนิดของบัตรก็จะบอกเลยว่ากี่ประเทศบ้างที่เราสามารถใช้บัตรนี้ได้นะคะ ตอนที่เราไป transfer ที่สิงคโปร์เนี่ยแล้วเราต้องซื้ออาหารกิน แล้วก็ไม่แลกเงินค่ะ เพราะว่าการที่เราเอาเงินสดมาแลกเนี่ย เราจะต้องแลก rate ณวันนั้นนาทีนั้นด้วยเงินหนึ่งก้อน เพราะฉะนั้นเราเลือกเป็น top up ลงไปใน Mastercard ทุกครั้งที่เรารูดเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรารูดวันนี้หนึ่งอย่างแล้วเราก็เว้นไปอีก ห้า หก เจ็ด วันแล้วเราถึงรูดอีก ห้า หก เจ็ด วัน rate อาจจะลงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ choice ที่แนะนำว่าควรทำ Mastercard มากกว่าพกเงินสดไปจำนวนมากนะคะ ต่อไปค่าใช้จ่ายระหว่างเดินทาง ตอนที่อยู่สิงคโปร์นะคะ ก็top up บัตรไว้ประมาณ สามถึงห้าพัน จริงๆมันไม่ได้ใช้เยอะค่ะทุกคน แต่ว่ามีไว้ก็อุ่นใจนะคะ พอเรามาถึงที่นี่แล้วนะคะ ก็พยายามใช้เงินที่เราแลกมาจากไทยนะคะ เพราะว่า rate มันอาจจะถูกกว่า แต่ถ้าเกิดมันต่ำกว่าหรืออะไรเงี้ย เราก็อาจจะใช้เป็นเงินใน Mastercard ของเราก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือทางเลือกของการใช้เงินนะคะ ลืมมีเรื่องค่าเช่าบ้าน เราทำสัญญาบ้านไว้ก่อนที่จะมาค่ะ เพราะว่ามีconnection เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนที่เพิ่งรู้จักกันผ่าน Instagram ใช้ระยะเวลาในการรู้จักกันในสองปีนะคะ หลังจากที่เราอะตัดสินใจที่จะมา Brisbane เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนที่นี่ไว้บ้าง โดยที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ แต่ว่าต้องอาศัยระยะเวลานิดนึงนะ เราก็ไม่ได้แบบว่าเชื่อใจใครง่ายๆ อันนี้ถ้าจะแนะนำทุกคน แต่พอดีน้องไบร์ทอะค่ะ ที่ลงไปคลิปที่แล้วใช่ไหมก็แนะนำให้รู้จักหมอ roommate ของเราในคลิปที่ สอง ก็คุยกับหมอค่ะ หมอก็จัดการหาบ้านของเรากับหมอก็ แชร์เป็น roommate กันนะคะ เป็นบ้านก็ทำค่าใช้จ่ายไว้ที่ค่าบ้าน เก้าพัน แล้วเราอ่ะก็มาถึงที่เนี่ยค่าบ้านเราจ่าย week ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ ทุกคนก็ลองบวกกันดู ค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราทำคลิปต่อไปให้ดูก็คือขั้นตอนในการมา Brisbane ทำอะไรบ้าง เอกสารมีอะไรบ้าง ทำไมถึงเลือก Brisbane สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ